ดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวรอเลยค่ะ วันนี้โอนเงินจากทางธนาคารธกสไร่ละ 1,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังกลุ่มที่ตกหล่นค่ะ ยังคงเหลืองบประมาณแล้วก็เกษตรกรที่ตกหล่นในส่วนของเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังประมาณ 90,000 กว่ารายนะคะ ใครได้รับการโอนเงินแล้วคะคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องนะคะ ล่าสุดค่ะ ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ก็มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามาว่า วันนี้ได้รับการโอนเงินแล้วนะคะ ไร่ละ 1,000 บาทสำหรับเกษตรกรในรอบเก็บตกข้าวนาปรังค่ะคุณผู้ชม รอในส่วนของข้าวนาปีจะมีการโอนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 18 กันยายน 2568 นี้ เพราะฉะนั้นตรวจสอบเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกรของตัวเองให้เรียบร้อย กางกระเป๋ารอการโอนเงิน ในส่วนของพื้นที่ไหนที่มีการประชาคมในพื้นที่แล้วนะคะ ก็รอส่งข้อมูลนะคะ แล้วก็สถานะว่าผ่านส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสหมายความว่าท่านได้ผ่านการประชาคม ผ่านการติดประกาศข้อมูลเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ทั้งเรื่องของทะเบียนเกษตรกรแล้วก็บัญชีธนาคารธกสเตรียมความพร้อมรับการโอนเงินค่ะ ส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีรอบเก็บตกนะคะ หรือว่าในส่วนของรอบถัดไปก็จะเป็นวันที่ 18 กันยายน 2568 ไหนใครรอไร่ละ 1,000 บาท เริ่มแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ